ง่วงนอน
อ่ะป้า เลห่อเท่าไหร่อ่ะ
25ลูก
อ๋อเอาห่อหนึ่งค่ะ
ทอนไหมล่ะ
ทอนค่ะ30ทอน5 บาทค่ะ
เอาให้หมดนั่นแหละ5 บาทนะซื้ออะไรก็ได้
เออไม่เอาอ่ะ เอาตรงนี้เลยเหรอ
เออ อืม ทอนด้วยอ่ะ5 บาทเนี่ย อ่ะ ง่วงนอนเนี่ยร้อนก็ร้อน
อ่ะป้า อันนี้เท่าไหร่
5 บาท
โอเค5 บาท
เอ้าแล้วทำไมไม่ซื้อทีเดียวแต่เมื่อกี้ล่ะ
ก็เพิ่งนึกได้อ่ะ
เอามาใส่ไปใส่
หนึ่งสองสามสี่ห้า5 บาทครบแล้วนะ
5 บาท เอ้ย เฮ้ยเหรียญอะไรเนี่ย มีร้อยเชือกด้วยหนึ่ง